สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาพาทัวร์โรงเรียนสอนพิเศษแบบใหม่แบบสับกันค่ะทุกคน ก็คือเห็นด้านหลังเราไหมทุกคน เดิมทีเนี่ยมันเป็นโรงเรียนสอนพิเศษแบบธรรมดามากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีสีสันมากขึ้นนะคะทุกคน เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสิ่งก่อสร้างนี้เราไม่ได้สร้างเองนะคะทุกคน แล้วก็เครดิตของผู้ที่สร้างเนี่ยก็คืออยู่ใน ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ตั้งชื่อ ไอ ดี เขาไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนสามารถมาดูกันได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้นะคะทุกคน เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มมารีวิวกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงเราขออภัยด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของโรงเรียนสอนพิเศษนะคะ นี่นะทุกคน อันนี้จะมีเป็นพวกร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ร้านบะหมี่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอาหารฟาสต์ฟู้ดตรงนี้นะคะทุกคน มีเมนูอะไรพร้อมเลยนะคะ นี่ แล้วก็พวกนี้นะคะจะเป็นโต๊ะนะคะ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ย เพื่อนๆต้องอัปเดตที่แอปพลิเคชัน Play Store ก่อนนะคะทุกคน มันถึงจะเพิ่มมาให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นร้านน้ำด้วยนะคะ เห็นไหม ก็มาดูกันได้นะคะ ตรงนี้จะเป็น Morning Cafe น่าจะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ ที่อยู่หน้าโรงเรียนนะ ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสิ่งก่อสร้างนี้เนี่ยสร้างมาเร็วมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตได้ไม่กี่วันเนี่ย สิ่งก่อสร้างนี้ก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะคะทุกคน นี่นะ ก็จะประมาณนี้เลยละ เดี๋ยวเรานะคะ เริ่มเข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็ไม่เคยมารีวิวนะคะทุกคน มาเปิดคลิปก็รีวิวเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นด้านในนะคะ เป็นชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะทุกคนเห็นไหม เป็นห้องเรียนแบบอย่างนี้เลย ก็แล้วแต่นะคะว่าจะวิชาอะไรนะคะทุกคนเห็นไหม น่ารักมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน มีห้องน้ำแบ่งเป็นสองห้องแบบนี้นะคะ นี่นะทุกคน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นห้องเรียนเหมือนกันนะ เห็นไหมทุกคน ถ้าใครรู้ ถ้าใครเคยเรียนพิเศษเนี่ยก็จะรู้นะว่าเขาจะแบ่งแต่ละห้องก็จะแต่ละวิชาไปนะคะทุกคน แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเรียนวิชาไหนนะคะ เราก็ไม่เคยเรียนพิเศษนะคะ แต่เราก็พอรู้มาบ้างนะคะทุกคน มีโต๊ะด้านหน้าด้วยนะ เห็นไหม ส่วนทางขึ้นก็จะอยู่ทางนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะ นี่น่ารักมากเลย ตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าตรงนี้เนี่ยสถานที่เนี้ยคือห้องเช่านะคะ เขาจะอัปเดตเป็นห้องเช่านะ แต่มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเล็กเนี่ยมันไม่สามารถเป็นห้องเช่าได้อยู่แล้วนะ ก็มีทางเดียวก็คือโรงเรียนนะคะทุกคน แต่ก็น่าแปลกใจนะที่อัปเดตมาเป็นโรงเรียน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มมารีวิวกันเลย ตรงนี้จะมีที่นั่งด้วยนะคะ เห็นไหม วิวก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่ามันมีรถผ่านด้านหน้าด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยชั้นหนังสือ เป็นเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ โอ้ยเดี๋ยว คอมพิวเตอร์อะไรพร้อมเลย นี่ทุกคนน่ารักอ่ะ เขาจะแบ่งเป็นแบบ เป็นช่องเลยนะทุกคนเห็นไหม เป็นโซนใครโซนมันนะคะทุกคน เออ อันนี้ก็เป็นคลาสเรียนอีกแล้วนะ ก็มาดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์พวกคนมาเรียนพิเศษบ้างนะ แต่ว่าอยากให้เขาอัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือโต๊ะแบบนี้แล้วเก้าอี้แบบนี้นะคะ เป็นโต๊ะสีขาวแล้วเก้าอี้สีน้ำเงินน่ะ มันจะดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเราต้องการโต๊ะแบบนี้นะ เอ้ยเราต้องการเก้าอี้สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ทุกคน มันใช้ในการตกแต่งเนี่ย มันก็จะสวยนะคะ เห็นไหม เออ อยากให้อัปเดตมาในเฟอร์นิเจอร์นะ แต่เท่านี้ก็สวยแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กับโรงเรียนสอนพิเศษที่มีการตกแต่งเข้ามาแล้วนะทุกคน คนที่ตกแต่งเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าใช้เวลาสร้างเนี่ยแป๊บเดียวเองก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวมันมีชั้นสามด้วยเหรอ อ๋อ ลืมไปว่าชั้นสามเนี่ยมันแค่เพิ่มเข้ามาใหม่นะทุกคน เออ ก็เขาแค่สร้างเข้ามาเพื่อความสวยงามแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน เป็นการรีวิวแล้วก็เป็นการเป็นคลิปสั้นๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรเนี่ยก็เม้นบอกได้เลยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ